ให้กูหนีก้อนขั้นปอบมาอีหลีอ่ะ
ว้า
ฮะ
ว้ายเห็นว่ากระไดบ่น้อยแต่ข่อยน้อยก็ข่อยกะมีได้บาทเนี่ย
ไม่หยังบาทนี่
มันยังขึ้นไปแล่นไปพูดบ่อย
เอากูยัดกูติดเสียน้ำสู
ว้าย
เชื่อยัง
เสียกระเทย
ตอนนั้นพ่อแม่นตี
ฮะ
ชื่น
มาฝากอีกนะนี่ น้อยก็อีนี่น้อยลงอีกนะเนี่ย
อะไร
อะไรเนี่ย
เออ ยังอีหลายยังโอ้
โอ้กูเรียกตุนบักบาดเด้
มาบัดใช่ล่ะ
หลานข่อยลูกบักไอ้
โอ้ ลูกไอ้
ต่อไปกูยันมันเป็นจังสีแล้ว
มันเป็นช่องนี้อัน
ลูกละลูกละให้ถามนะ
นี่แหละ
ก็สิเป็นมันยากบ่
บ่ยาก
อยากเป็นเลยบ่ มีเงินเดือนบ่ บ่มีเงินเดือนมึงเป็นหาสิแตกนะแต่บ่มีเงินเดือน
พ่อ พ่อ
เอาใจมันมักใจมันมัก
เจ้าญาติผู้ใดก็เป็นนะ
ยันบักบาดลูกบักไอ้
เจ้าบ่ต้องญาติดอก
ไปยัง
เจ้าบ่ขางเฮือนจะลดตัวแม่มันคักๆ
ไอ้ที่บ้าน ที่เว็บหรอ
อันนี้มาจากบ้านไหนหรอก
อยู่ไสล่ะบ้านอยู่ไสล่ะล่ะบอกสู่เพิ่นฟังดู
อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหน
เอาเขาสัมภาษณ์อยากจะทราบว่าท่านมาจากบ้านไหนกระเทยรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่ากรุณาชี้แจงชัดๆ
บ้านไหน โอ้ย อีจืน
มาแต่สกลจ้า
ถามดีๆใจเย็นๆอยู่บ้านไหนลูก
เอา
ว่ามันนาข่าวว่าหัน
อยู่สกลจ้ะ
ฮะ
ฮะ
สกล
สกลก็ต้องเว้าสกลสิลูก
เออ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 
เออว่าจังได
เว้าสกล มีเว้าว่า
วางไหนสักคน
อยู่อำเภอใด
อำเภอกุสุมาน
กุสุมานอันลองเว้าสกลให้พ่อฟังได้
สมาน
เออ
อันอยู่อำเภอใดก็
กุสุมาน
กุสุมานคือบ่เว้าย่อ
สมาน ซื้อหยังซื้อหยังเดี๋ยวต้อง
เว้าบ่เป็น
บ่เว้าเป็น
ถามเดี๋ยวก่อน
เออ
ต้องถามไปซื้อหยัง
ซื้อต้นกล้าจ้ะ
ต้นกล้า
เอาไปดำมืออื่นมือหื่นไว้
โอ้ ย คนละต้น
กล้ากล้า
กล้ากล้าเนาะ
เอออันนี้ซื้อเขาดอก
โอ้ซื้อต้นกล้ากล้า
เออ ต้นกล้า
กำลังโค
แมน
อายุจักปีแล้ว
16 ปี
ฮะ
16 ปี
ว้ายปีกาย15นี่ตัวนี้ไหม
จะเอา
ว้ายบ่คือบ่วันมาสิได้16นี่นะ
โอ้ย
ปีหน้าละ17นะ
โอ้ย โอ้ย
ปีละ18
รถสามล้อมีบ่แถวเนี่ย
ไปแล้ว
เอามาหยัง
เมาอีจื้นไปเผาวัดเห็น ปีนี้16
หาบ่
เออ
ปีน้ำปีไก่กับ15ตัวมันถูกแล้ว
เอาความว่าถือว่าสั่น
มันจะเป็นเพลงสายันบ่
วางไหน
มันข้ามไปได้จังเลย
ว่าเลย
เดือนห้าผ่านไป
เออ
นี่มันก็ใกล้เดือนหกเอามึงฟังเนื้อครับ
ก่อนสิฮอดเดือนหกมันเดือนหยังก่อนน่ะ
เดือนห้า เดือนห้าผ่านไป นี่มันก็ใกล้เดือนหกเนี่ย มันไปอยู่หม่องไหนมันคือบ่เข้าให้มันแล้ว
เออ
อีกไม่ช้าฝนคงจะต พวกเขาก็สิได้ เก็บของ
ปวดถูก
จ้ะ
อ่ะ16 ปี
เออ
ความสามารถหัวก็เข้ามาบ่ลูก
แบบจะเอาไม้เราไปใส่
เอาไม้มา
ไม่จะไปใส่
เอา ไม้ไปแต่บ่มีไม้มีไม้บ่ละ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับหาไม้ครับหาไม้
เฮ้ย อีจืน
คนละ
ฮะ
คนละไม่เด้อ
ครับหาไม้มัน โอ้
บ่อยู่ไปคำยังพูดมันจับบอกอยู่ตัวอุตส่าห์
ย ละเออ
โลกกูกระเตื้อง
ลูกกูก็ตื่นไม่ไม่
แม่นกสิรับอยู่บ่แม่นก
เอ้ย ไม่หยังอ่ะเนี่ย
คนพิการ
พิการยังไง
นิ้วโป้งไงก็นิ้วก้อย
โอ้ย
จะเอา
เบิ่งจังล่ะว้ายบ่แม่นธรรมดา
ไม่หยังอ่ะ
ไม่หยังอีก
หัวเข่าข้าครับ
โอ้ย หัวเขามันก็อยู่นี่ล่ะอยู่บักบ้านี่ล่ะหัวเขาบ้านไหนอยู่หน้าผากอยู่เนี่ย
เอ้ามันอยู่จังซี่แต่โดนแล้วอ่ะ
เออ
ก็เลยบ่ได้เบิ่ง
อันนี้ล่ะมัก
จะ
ว้า
ไม่นั่งอีกวัน
มีหอดมาอะไร
โอ้ย
เอาคนจะได้มีหูเดียวมาเลย
โอ้ นั่นสองหู
อยู่ใส่ละขานึง
เพี้ยหูจะผิดไหม
เอามันคืออยู่คนละขา
เออ
เอาหูบ้านพ่อมึงอยู่ด้วยกันที เอ้
คนเห็นหัวกระจายเอา
อีนี่แม่อันมือนี่สีร้องหรือสีล่ำ
สีลอง
เขาจีร้องเพลงแล้วเนาะ
ร้องเพลง
เออซ่อมให้กันว่าสัน
ถ้าไม่ร้องเพลงเนี่ย
เออ
คนเฮาทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีครูบาอาจารย์
แมนแมน
แมน
การร้องเพลงก็ต้องซ้อมการ
แมน
เออ
ล่ำก็ต้องซ้อม
อีหลีต่อพอ
แมนแมนแมน
เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านก็ต้องซ้อม
แมน
มีแนวเดียวบ่ต้องฝึกบ่ต้องหัดใจกัน
แม่งหยังล่ะพอ
มันเป็นไปโดยกำเนิด
สี่กัน
โอ้ย
นี่
ผมบ่ได้ว่าเด้อ
จังแมนคักเนาะ
คนบ่สู้ใครบอก
มันก็จะถ่ายอยู่เนาะ อีหามุมกึบมึง
จะเป็นปนสนัดไทยเนาะแนววันนั้นเนาะ
อันร้องจะร้องเพลงไหน
อืม
กระเทยประท้วง
ว้า
วาย กระเทยประท้วง
แสดงว่ามีความรู้สึกในหัวใจ
เอ้ย
ก่อนจะร้องเพลงประท้วงก่อนกระเทยประท้วงนี่ตัวเพิ่นก็เป็นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ มีความอยู่ในใจว่าอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากเป็นจักสี่อยากเป็นจักสัน
อืม อืม อืม
จะมีสิทธิ์เป็นกระเทย
เออ
เออ
จะมีสิทธิ์ว่ากระเทยนี่ก็เป็นได้
เออ
เดี๋ยวต่อไปจะได้เป็นสสวันนี้กระเทยเลย
แมน โว้
แม่นอยู่พอได้ยิน <laughs> วางสั่นล่ะ
อ่ะกระเทยประท้วง
เอา
อับกระเทยประท้วงบาดเนี่ย
มันมวน
แมนมึงอย่าเหตุขายหน้าขายตากูด้วย
มึงเบิ่งเนอะ
เออ
เอา
เอามา
ป้าคือมวนแท้
มา
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยห้าหยิกมึงเอ้ยเขาบ่ทันได้คืน
เอาเอาเลยลูก
เอ้า
เนี่
เอาเลยล่ะ
มาแล้ว
ย
ฉันภูมิใจภูมิใจได้เป็นกระเทยป้อนให้ยอยืน คนเสีย สวยแบบมันโอย คำคนนินทา สุดยอดที่ว่าภาษาภาษาฉันบ่สนใจ เป็นกระเทยแล้วมันผิดมองไหนคะเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองไหนไทยรับบ่ได้ไปเด้อสู่บ้านใดบ่มีกัน
บอกจูฟังเด้อ
ว่า
เสื้อตัวนี้นี่
มีผู้เดียวที่เหลือ
บ่ยังจักคน
เอาซะทางในพอมันจะกัน
บ่ยังจักคน
มีผู้เดียว
เสียเบิดแล้ว
เสียวัด
ส่งกันยังผู้เดียวแต่พอใหญ่ชาลี
เออ
นุ่งออกหน้าวิธีสุปี
จ้า
เสือกับส่ง
เหลือตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง
เสือก็เหลือตัวเดียวนี่แหละ
7 คนเนาะ
10 คน
7 ฮะ
10 คน
มีใครแน่
10 คนหรือ7 คน
พ่อใหญ่วิเศษ
เออ
ยายแหลมยายจืนพ่อใหญ่ยง
เออเออ เออ
คำมอดปอยฝ่าย พ่อใหญ่หา
เฮ้ยอย่าขมอดบ่
ฮะ
โอ้มีเนาะมีโอเค
มี หก
เออ
เอามันไม่หลงกันหรอบ่
หลงตัว
เดี๋ยวจืด
จ้ะ
ถามเนี่ย
จ้ะ
ไว้สาราขาล็อกเนี่ยเพ่งอีจืดเพ่งยัง
ไม่ใช่ลาขาลอก
ชุดนั้น
นักเลงมาหน่อยตัวแม่นบอกคือแม่นลอกกากากโอ้อันคือแม่นอัน โกโลเดียว มันหลายชุด
โอ้ มันหลายชุด
มันหลายชุดเอา
มีทุกคนชุดหนึ่งนี่สิมีย่างกี่ไรกับผู้หนึ่งสองเพลงหรือว่าผู้หนึ่งเพลงหนึ่ง
จ้า จ้าแล้วก็ลองมู
จ้า
ล่องมู
เอาให้ลูกให้เต้าไปพิจารณาเด้อ
ค่ะ
คำสอนคำเบาไม่ใช่จืนบอกให้เก็บไว้ใส่ใจแล้วเอาใส่สมองนำ
ค่ะ ค่ะ
เอาถือว่ามือนี่มารวมอยู่ในช่อง
ว่า เออ
กูดกูด
กูด สาวกูด
สาวกูดเป็นจันเม็น อันคือจังที่คือจังที่
จำบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวคอยบอกคอยสอนคอยเว้าคอยจากกันไปมีหยัง
พอ
ฟังกัน
ค่ะ
ฟังกัน ผู้รักผู้ใหญ่เป็นบอกฟังกันบอก
นะบอกลูกบอกเต้าให้ลูกเต้าไปพิจารณา
ฟังเพลงฟังเพลง
มันดึกแล้วเด้ พี่น้องกูเพิ่นอยากฟังเพลงเด้มันโดนแล้วเด้
อ่ะ ฟังเพลง
พอพอพอ
ไปเลย
เอา
พอพอ
พอเอาสิถ้าไป
ว่าไหน
เอาไหน
มุเจ้าจะร้องเพลงจริงสิ่งติ เออให้ผู้คอยลองไปเปลี่ยนสูตรจะคืนมาไหมถ้าเปียง
เออ
เออได้แล้วลูกได้ลูก
เออเออเออ
เออก็อยากทิ้งน้ำดูเด่นนอนร้องเพลงมวนๆผ่านได้ดู
เออ เออ
พอ
เออ
ฮะ
2 ทุ่มก็แล้ว
สองทุ่มเลย
ไม่ใช่ต่อยนอนไป
ไม่ต่อย นอนแล้ว
นอนแล้วก็สิพาไป
เดี๋ยวก่อน
ซอยเจ็ด
ไปยังซอยเจ็ด
เอา เสาไฟแดงจังเสีย
โอ้ยกูบ่ไปดอกเจิ้น
ไปรูดเดี๋ยวนี้แม่ไอ้ต้อยนอนแล้ว
กู โอ้ยกูบ่แล้วจุมือสิ เรื่องมือนี่เรื่องมือนี่
ไปขอจะพาไป
เอาสิจะจืด
ฮะ
ข้าจะไปดีกันตั้งซะ
ไปใช้
ข้าจะไปดีกับทามือไม่ใช่ต้อยเผลอซะ
เอาหูกระเพอแล้วเดี๋ยวนี้เราเพอแล้วเราบ่มา
เนาะ
ไปเนาะ
รอไม่ใหญ่ต้อยเผลอ
มาแล้วกันพี่น้อง ร้องเพลงไปนำคุยจากันไปพร้อมพี่น้องบอกแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับสักกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
บ้างจะทางแวะไป ให้เห็นใจคนนี้ม พูดสอบลอยสิลงบา รอ นานเด้อน้องเมียเผลอไม่เยอะจะเผลอเจอกันไหม คำเธอ
มักดาก
ถึงมาเป็นยังไง
ก็มักดาก
ที่ก็ เป็นเมียอาย เป็นดังกัน
สุดนี่คอยยุ่ใส่
คนงาม
สุดนี่คอยก็ได้เนี่ยจะยุ่ใส่สุดเนี่ย เอาฟอนพี่น้องฟอน เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะพี่น้องเด้อ
เป็นใช่คนดี ที่ปัญหาทุกวัน ถ้าแบ่งปันเวลาไปหาสบาย เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวไปเกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา เมียรักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไหนก็ถือว่าเป็นเมียเป็นจังไหนก็ถือว่าเป็นเมียแบบเคยมาผ่าพอไม่อดไปคอยขอเวลาที่ผ่านย่างเงาย่างเหงาไปได้เต้าหูกันแค่สองคนหักกันมานานโดนบ่มีรอยราง ยอมเสียสาวให้ไม่เสียใจ ที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ามีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วรักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจสบตา คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความฝันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ ห่างขึ้นเพื่อเราเมื่อไปไหนเราห่างขึ้นเพื่อเราเมื่อไปไหนเราเมื่อเธอเจ้าเจ้าเมียเราถามก็จะห่างใจที่ต้องคิดคู่ว่าเขาทั้งสี่แต่ว่าเรื่องบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วกระชังเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาวานอย่าน้อยใจ เป็นจะไหนก็ถือว่าเป็นเมียอายบ่เคยไปปรับไว้ ไอ้แน่นอนนี่ก็รอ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 ก็รอจอบไว้ลงมา คิดถึง ตาหวานถูกแล้วเจ้า
เพลงฮิตอีกแล้วจ้ะ ผู้บ่าวอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนสิผู้บ่าว